นายกจัดให้คนละ 400 ครม.อนุมัติล่าสุด เร่งทำทันที แจ้งบัตรคนจนรับเงิน 20 กันยายน 2566 กลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้น ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ เช่นเคยค่ะวันนี้ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะจะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารในคลิปกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ ล่าสุดนะคะทางครม.ได้อนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเรื่องลดค่าไฟฟ้าเหลือหน่วยละ 3.99 บาท เริ่มใช้ทันทีบิลงวดเดือนกันยายน 2566 นายกลั่นเดือนพฤศจิกายนค่าแรงรับ 400 บาท วันที่ 18 กันยายนนะคะที่ผ่านมา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ซึ่งหลังจากมีนโยบายของรัฐบาล นโยบายใดทำได้จริงและทำได้ก่อนจะทำทันที ไม่ต้องให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนต้องรอนาน เช่นเรื่องน้ำมันดีเซล เรื่องค่าไฟ ซึ่งมีการประชุมครม.เมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ ได้มีมติลดค่าไฟเหลือ 4.10 ต่อหน่วย แม้จะต่ำกว่าที่ทางเอกชนเรียกร้องมาที่ 4.25 ต่อหน่วยแล้ว อีกมาตรการระยะสั้นที่ให้ความสำคัญก็คือการเพิ่มรายได้ ด้วยก่อนปี 2566 จะมีการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น 400 บาท ซึ่งในส่วนของภาครัฐแรงงานเอกชนหลายแห่ง มีการให้ค่าแรงมากกว่า 400 บาทอยู่แล้ว ส่วนตัวคาดว่าเดือนพฤศจิกายนนี้จะสามารถประกาศได้ ขณะที่นายลวรณแสงสนิท อธิบดีกรมสรรพากรกล่าวว่ากรณีนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้ทบทวนเรื่องภาษีมรดกนั้นกรมได้รับนโยบายแล้ว อยู่ระหว่างพิจารณารายละเอียด อาทิอัตราการเก็บภาษีและโครงสร้างต่างๆ เพราะมีรายละเอียดหลายส่วน เป้าหมายออกภาษีมรดกช่วงแรกอัตราภาษีไม่สูงนัก เนื่องจากช่วงนั้นเป็นภาษีใหม่ไม่อยากให้ประชาชนตื่นตระหนกและเกิดแรงต้าน ปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไปจึงมีการปรับเปลี่ยนให้เกิดความเหมาะสม กรมจะไปศึกษาและดูรายละเอียดภาษีอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เช่นภาษีเกี่ยวกับการให้การมอบโอนทรัพย์สินที่ดินในระหว่างมีชีวิตอยู่ เพื่อให้มีความสอดคล้องกัน ส่วนแผนปฏิรูปภาษีในภาพใหญ่ของกรมนั้น จะต้องนำเสนอภาครัฐอีกครั้ง และนี่ก็เป็นข่าวดีนะคะ ที่พ่อแม่พี่น้องคนไทยได้รับการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลล่าสุด และสำหรับเรื่องเงินผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีรายได้น้อยสำหรับรอบแรกที่มีการโอนเงินให้ไปแล้วในวันที่ 12 ถึง 14 กันยายน 2566 มีบางท่านยังไม่ได้รับเงินในส่วนตรงนี้ลองเช็คดูนะคะว่าท่านได้ผูกพร้อมเพย์หมายเลขบัตรประชาชนภายในวันที่ 7 กันยายน 2566 หรือไม่ อาจจะมีปัญหาในการผูกพร้อมเพย์และอาจจะมีการโอนเงินอีกครั้งในวันที่ 6 ตุลาคม 2566 ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องไว้ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ